สวัสดีครับ พอดีผมซื้อรอก Shimano มานะครับตัวหนึ่ง เป็น Shimano Sedona ปี 2023 นะครับ เป็น Sedona 2005 SDH SDH ก็คือ spool ตื้นนะครับ ตัว S ก็คือ S สิงคโปร์คือ spool ตื้น แล้วก็ DH คือ Double Hand มีเป็นแขนคู่นะครับ ซื้อมาเพื่อจะเอามา งานตกปลาหมึกนะครับ แล้วก็ยังไม่ได้ไปตกปลาหมึกสักที ตามสเปคเนี่ยจากโรงงานเนี่ยบอกว่าเจ้ารอกตัวนี้เป็นลูกปืน3+1 ตลับนะครับ ลูกปืนค่อนข้างจะน้อย นะครับ ทีนี้ผมก็มาลองดู แกะดูแล้วก็ดูจาก เทปที่ พี่ๆบน YouTube เนี่ยเขา แกะให้ดูนะครับ เราก็เห็นว่ามันน่าจะอัปเกรดลูกปืนได้ อัปเกรดลูกปืนเนี่ยได้ประมาณ 5 ตลับนะครับ ที่ 5 ตลับก็คือที่ line roller เนี่ย ชุดหนึ่งนะครับ แล้วก็ ที่ มือจับมือหมุนเนี่ย อีก คู่ละ 2 ตลับ ก็เป็น 4 ตลับนะครับ เป็น 5 ตลับ เบอร์ลูกปืนเนี่ยผมลองแกะดูแล้วนะครับ ที่จะใช้นะครับ ก็ใช้ลูกปืน 5 ตลับเบอร์เดียวกันได้เลยนะครับ เดี๋ยวมาดูนะครับว่าของที่ต้องเตรียมมีอะไรบ้างนะครับ สำหรับอุปกรณ์ที่ต้องใช้นะครับ ก็มีไขควงปากแฉก 1 ตัวนะครับ แล้วก็มีลูกปืน 5 ตลับนะครับ ขนาดของลูกปืนที่ใช้นะครับ เป็นขนาดวงใน 4 มิลลิเมตร วงนอก 7 มิลลิเมตรนะครับ แล้วก็หนา 2 มิลลิเมตรนะครับ แล้วก็อันนี้ใช้ 5 ตลับนะครับ แล้วก็ มีแหวนรองลูกปืนอีก 3 วงนะครับ เป็นขนาดวงใน 4 มิลลิเมตร วงนอก 6 มิลลิเมตรนะครับ แล้วก็หนา 0.5 มิลลิเมตรนะครับ ผมเตรียมไว้ 3 วงนะครับ แต่ไม่แน่ใจว่าจะใส่ 2 หรือ 3 วงหนึ่งจะพอดีนะครับ เดี๋ยวมาลองดูนะครับ ครับ เดี๋ยวต่อไปเรามาลองแกะตัวรอกกันดูนะครับ
ก็ตัดแหละตัดเลย ตัดทิ้งตรงมัน จะได้ เออเดี๋ยวทำแบบลูกว่าน้ำก็ได้ ตัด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 ได้ตัดแล้วคือจะใช้หยอดไหมเราดูตัดตัด
สำหรับตัว line roller นะครับ เราจะเห็นว่าตัวบูชเดิมเนี่ยเป็นบูชสแตนเลสนะครับ แต่ว่ามันมี2ขยักนะครับ คือท่อนล่างเนี่ย ส่วนท่อนล่างเนี่ยนะครับ ส่วนท่อนล่างเนี่ย มันจะเป็นขนาด 7 มิลนะครับ แต่ข้างบนเนี่ยท่อนบนเนี่ยมันจะเป็นขนาด 6 มิลนะครับ เส้นผ่าศูนย์กลาง 6 มิลนะครับ ไซส์ข้างในเนี่ยเป็น 4 มิลนะครับ มันจะมีบ่ารับอยู่ตรงนี้ที่มันเป็นบ่ากว้างๆอยู่อันหนึ่งนะครับทำให้เราใส่ลูกปืนขนาด 4x7x2.5 มิลเนี่ยได้แค่ตลับเดียวนะครับ แล้วเดี๋ยวเราจะลองแหวน เอาแหวนลองชิมเนี่ยลองด้านบนไปนะครับ ให้มันไปถึงระยะยึดน็อตนะครับ เดี๋ยวลองทำดูนะครับ ก็เอาลูกปืนใส่เข้าไปเลยนะครับนี่ครับมันจะใส่ได้อันเดียวแล้วก็ใส่ไปติดอยู่ตรงกลางแบบนี้นะครับ ไปติดอยู่ตรงกลางแบบนี้ครับ ทีนี้ฝั่งนี้ที่เป็นฝั่งที่บ่ามันเล็กกว่าเนี่ยนะครับ คือฝั่งที่ไปที่ขาลอกนะครับ ก็คือลองเราเอาแหวนลองเข้าไปนะครับ แล้วเดี๋ยวเราลองใส่ดูก่อนนะครับ ใส่ดูก่อนนะครับดูเราเอานิ้วลูดดูว่าแหวนนี้มันพอดีหน้าแปลนหรือยังนะครับ ถ้าพอดีหน้าแปลนแล้วแปลว่าใช้ได้แล้วนะครับ อันนี้ผมใส่ไปแค่2อันนะครับ เดี๋ยวลองใส่อันที่3ดูว่าใส่ได้ไหมนะครับพอใส่อันที่3อันที่3ก็ยังได้อยู่นะครับ แปลว่าใส่ได้3วงนะครับ ประมาณ 1.5 มิลนะครับ เสร็จแล้วเราก็เอามาประกบเข้าไปที่หน้าแปลนตัวนี้นะครับ แล้วก็ขันน็อตกลับไปครับพอเราเปลี่ยนลูกปืนเสร็จแล้วนะครับ เรามา test นะครับว่า line roller เนี่ยมันหมุนลื่นดีไหมนะครับ วิธีการทดสอบก็ใช้เอ็นเก่านะครับ ผมแนะนำว่าควรจะเป็นเอ็นเก่าๆนะครับ โดยเฉพาะเอ็นที่บิดตัวแล้ว แล้วก็มีความสากนิดนึงที่ตัวเนื้อเอ็นนะครับ อันนี้จะดีมากเลย แต่ถ้าเป็นเอ็นใหม่ๆลื่นๆเนี่ยมันจะ test ยากนะครับ มันจะไม่ค่อยเห็นนะครับ เราก็เอาเอ็นเนี่ยร้อยเข้าไปเลยครับใน line roller นะครับครับแล้วก็ test เลยครับ ดูเลยนะครับว่า line roller มันหมุนไหมนะครับ ถ้ามันหมุนเนี่ย โดยปกติแล้วเนี่ยถ้าเอ็นที่สากเนี่ยมันจะทำให้เรารู้สึกได้เลยนะครับว่าตัว line roller เนี่ยมันหมุนแล้วนะครับ เดี๋ยวผมทำให้ดูใกล้ๆนะครับ เนี่ยเราจะเห็นว่ามันหมุนลื่นเลยนะครับ นะครับ คือถ้าใส่ลูกปืนที่ ตัวแกนหมุนมันยากนะครับ คือมันจะมีชิมที่รองอยู่ที่ฝั่งน็อตนะครับ ตัวหนึ่งต้องใส่เข้าไปก่อนนะครับ ถ้ามี forceps เอาใช้ forceps เนี่ยมันจะง่ายนะครับ ครับเอาใส่เข้าไปก่อนแล้วก็ลูกปืนตามลงไป ครับ เกียร์ดูให้ดีนะครับ มือเบาๆใจเย็นๆนะครับ อีกฝั่งหนึ่งก็เอาลูกปืน ใส่เข้าไปได้เลยนะครับ เสียบเข้าไปที่แกนนะครับ ครับสำหรับ ตลับลูกปืนที่ผมได้ลองอัปเกรดแล้วนะครับ ใน แกนหมุนนะครับ อันบนเนี่ยจะยังไม่ได้อัปเกรดนะครับ จะเป็นบูชพลาสติกของเดิมอยู่นะครับ แล้วก็อันล่างเนี่ยเราทดสอบอัปเกรดไปแล้วนะครับ เดี๋ยวเรามาลองหมุนดูนะครับ อันบนเนี่ยมันจะไม่ค่อยหมุนนะครับ เห็นไหมครับ แล้วก็อันล่างเห็นไหมครับ มันจะลื่นกว่าเดิมเยอะเลยนะครับ เสร็จแล้วนะครับ ก็ตอนนี้ นานาก็จะได้ รอก Sedona ที่มีสเปคเท่ากับเป็นลูกปืน 8+1 ตลับนะครับ คือของเดิมมี 3 ตลับ เพิ่มไป 5 ตลับนะครับ ของเดิมมัน 3+1 ตลับนะครับ เพิ่มเข้ามาอีก 5 ตลับเป็น 8+1 ตลับนะครับ สำหรับ อะไหล่เก่าที่ถอดออกเนี่ยก็ใส่ซองเก็บไว้นะครับ เป็นอะไหล่นะครับ